เรามาโชว์ Skill ครับ ลูกบอลเบอร์ 1 และเบอร์ 2 กันครับ นี่ก็คือท่า Roll Flick Knee Catch Around the World ครับ ก็คือ Roll Flick Roll แปลว่าก็คือขึงครับ Knee Catch ก็คือการใช้เข่าหนีบครับ Around the World ก็คือการควงบอลด้วยเข่าแล้วก็มารับให้ทันนะครับ ก็ลูกบอลนี้ก็คือพี่สาวผมก็มันเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์หนึ่งครับ เขาแถมมาครับ ก็เลยเอามาเดาะ challenge เล่นๆดูนะครับ นี่ครับ ลูกบอลเบอร์ 1 ครับ ก็เล่นฟรีสไตล์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป Skill ที่ 2 กันครับ ก็คือบันหน้า KO 1-1 กับหลานนะครับ ใครโดนลอดขาก่อนก็คือคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้นะครับ สเต็ปแรกไม่เข้านะครับ สเต็ปที่ 2 ก็คือไม่รอดนะครับ พอสเต็ปที่ 3 ก็คือ Skill ง่ายๆครับ ที่หลายใครอาจไม่คาดคิด ขึงแล้วเหยียบครับ เหยียบไปด้านหน้าครับ ขึงเข้าในแล้วก็เหยียบให้ลอดขาครับ จังหวะขึงครับ พอจังหวะขึงมาปุ๊บเขาจะอ้าขาทันที พอจังหวะอ้าขาปุ๊บให้เราดันครับ คือใช้ฝ่าเท้าดันบอลไปด้านหน้าครับ ลอดขาเขานะครับ นี่ครับ Skill นี้ได้ผลเกินคาดนะครับ ไม่เชื่อเอาไปทำดู Skill ง่ายๆครับ แต่ได้ผลเกินคาดครับ ไม่ต้องไปเล่น Skill ที่มันยุ่งมันยากอะไรมากมายครับ นี่ครับ ลอดขาครับ มันมีหลาย Skill ครับ ก็ท่านี้มันชื่อท่าว่ามารูด้า Flick Up ครับ การเอาบอลขึ้นแบบ